สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง FC หลาย ๆ ท่านที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็สร้างบ้านที่ประเทศไทยนะพอสร้างบ้านปุ๊บก็อยากให้ลูกหลานหรือญาติพี่น้องมาพักอาศัยณบ้านของท่านเพราะอะไรมาดูแล แต่การดูแล FC เห็นไหมครับผมนี่ เห็นไหมบ้านไหม้ไฟไหม้ เพราะอะไรเขาไม่สนใจ และเป็นไงบ้างเมื่อบ้านโดนไฟไหม้ ในประเทศไทยนะเขาติดต่อมาคุณชัยคะเนี่ยให้พี่ชายเนี่ยเขามาพักอาศัยอยู่ พอพักอาศัยอยู่ปุ๊บไม่ดูแลเลย อยากจะเผาอะไรก็เผา แล้วตอนนี้ประเทศไทยร้อนเป็นตับแตกเลย FC แล้วคุณเป็นบ้านนอก คุณจะเอาอะไรมาเผาใกล้ๆบ้านคุณอ่ะ ห้องครัวห้องน้ำอะไรไปหมดเลย FC สวัสดีครับทุก FC ทุกท่านที่อยู่ประเทศไทยและอยู่ในต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สุโขทัยมาเดินเรื่องให้ลูกค้าที่อยู่ที่นี่นะครับเนาะก็เดินทางมาถึงที่สุโขทัยแล้วนะครับผมมา FC เรามาคุยเรื่องนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ โรงแรมนะครับเนาะ นะครับขอบคุณมาก FC ที่จ้างมาแล้วก็ให้ทำงานที่นี่นะครับ แล้วก็ที่พักที่ผ่อนให้ผมเป็นอย่างดี VIP ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับเนาะอันดับแรกอ่ะเรามาคุยเรื่องนี้ FC ก็คือว่า ผมเข้าใจ FC นะ ว่าเรามีบ้านนะ แล้วก็ให้ญาติพี่น้องมาพักอาศัยเพื่ออะไรเพื่อมาดูแลบ้าน ผมเข้าใจ แต่ สวัสดีครับน้องเลิฟนะครับน้องเลิฟนะสวัสดีครับทุกท่านนะครับ คุณพจน์นะครับคุณไพฑูรย์นะครับ แล้วคุณ พิยาดอนถ้าผมพูดผิดอ่านผิดขอโทษนะครับผมแต่ว่าเมื่อคุณสร้างไปแล้วนะครับผม สร้างไปแล้วสร้างบ้านไปแล้ว บ้านนี้เหมือนของน้องชายละหรือพี่ชายของคุณ ฉันจะทำไงก็ได้ ความสะอาดมีไหมอันดับแรกเรารักบ้านไหมคุณสร้างบ้านมา5 ล้าน6 ล้าน รักบ้านไหมทุกคนรักบ้านไหมผมรักบ้านนะ ผมก็อยากให้บ้าน มีแบบว่าความสะอาด แต่บางครั้งคุณเห็นว่าญาติพี่น้องคุณสกปรกผมแนะนำว่าให้ไล่ออกไปซะเพราะอะไรสองก็คือบ้านย่าไม่ตัดเลยนี่ไม่ตัดเลยเขามาอยู่ที่นี่เขามาอยู่บ้านพักอาศัยคุณคุณต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วยซ้ำไปต้องโอนเงินให้เขาด้วยซ้ำไปโดยที่เขาอยู่ฟรีถ้าคุณไปให้บ้านหลังเนี้ยนะครับผม ให้คนอื่นเช่านะครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละเดือนละหมื่นกว่าแล้ว แล้วเป็นไงบ้างบ้านตัวนี้ โดนไหม้ไปหมดแล้วเป็นไง พี่ ก็พี่มีเงินเยอะพี่ก็ ซ่อมสิแล้วก็พี่ก็สร้างบ้านใหม่สิมึงจะบ้าหรือเปล่าบ้านที่5-6 ล้านน่ะรู้ไหมกว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศกว่าจะได้เงินนี้มาแทบลำบากขนาดไหน แล้วบอกพี่มีเงินมากพี่เป็นเมียฝรั่งพี่ก็สร้างใหม่สิผมแนะนำอย่างอื่นนะแจ้งความเลยครับผม ใครต้องรับผิดชอบ คนนั้นต้องรับผิดชอบคือน้องชายคุณหรือญาติคุณต้องรับผิดชอบเพราะอะไรเขาไม่สนใจอยากจะเผาก็คือเผาอ่ะ สวัสดีค่ะคุณชายอยู่ออสเตรเลียค่ะ เปิดเบอร์โทรศัพท์เจอคุณชายอ๋อครับผมสวัสดีครับผมคุณสมศรีนะครับเนาะ ผมแนะนำว่าไม่ใช่ญาติพี่น้องถ้าเขามาอยู่กินฟรีอยู่ฟรีคุณต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟอีกทำไมคุณไม่ประเคนบ้านให้เขาไปเลยอ่ะ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้านไฟไหม้ แล้วบอกพี่มีเงินเยอะอยู่แล้วพี่ก็ซ่อมเองสิพี่ก็สร้างบ้านใหม่เดี๋ยวผมอยู่ต่อ ไม่ต้องทำ ไปที่โรงพัก ไปที่โรงพักนะครับเป็นคดีอาญานะครับผมเขาต้องรับผิดชอบให้คุณเขามาอยู่ฟรีแล้วนะครับอยู่ฟรีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแล้วกลับกลายว่าคุณต้องมาเสีย ค่าใช้จ่ายที่ ไฟไหม้หรอไม่ FC ไม่ คุณแจ้งความเลยครับไม่ใช่แล้วถ้าเป็นผมอะนะครับผม เอาง่ายๆเอาง่าย FC ถ้าคุณกลับกันบ้างผมจะบอกกลับถ้าคุณพี่ชายน้องชายคุณไปอยู่ต่างประเทศแล้วคุณอยู่บ้านฟรีบ้างแล้วคุณทำบ้านเขาไฟไหม้อ่ะ คุณคิดไงแล้วคุณไปบอกเขาอย่างเงี้ยเธอมีเงินเธอก็สร้างใหม่สิ โมโหไหม FC จะโมโหไหม ผมคนหนึ่งละที่โมโหอะไรเนี่ยให้ก็อยู่ฟรีกินก็อยู่ฟรีค่าบ้านก็ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำก็ไฟก็ให้อีก แล้วทำไฟไหม้จะไม่รับผิดชอบหรอ ผม คนหนึ่งที่แจ้งความ ผมเป็นคนหนึ่งที่แจ้งความเป็นคดีอาญาเขาต้องรับผิดชอบจะมีเงินไม่มีเงินไม่รู้แต่คุณต้องรับผิดชอบเพราะคุณอยู่ฟรีกินฟรีแล้วแล้วไงต่อ ฮะ จะเอาเงินเฉยๆเหรอพี่สาวรวยแล้วก็ซ่อมก็ไปสร้างเองสิไม่ใช่ บ้านเกือบ5 ล้านคุณรู้ไหม คุณรู้ไหมคนที่อยู่เมืองไทยอ่ะ เกือบ5 ล้านเกือบ5 ล้านเนี่ยเฟอร์นิเจอร์อีกค่าถมที่ค่าสร้างบ้านทำนู่นแทบตายกี่สิบปีที่ต้องหาเงินมาเกือบ5 ล้านคุณรู้ไหมเงิน5 ล้านมันสำมากสำหรับคนที่อยู่นะครับผมคนที่อยู่ต่างประเทศเขาหาแทบตายเขาเป็นแม่ครัวเขาไปทำงานบริษัทเขาทำนู่นนี่เช้ามาหิมะตกต้องเดินทางไปทำงานโดนดุด่าก็ต่อทนทุกสิ่งอย่างทนทุกอย่างเพราะอยากได้บ้านและบ้านนี้ก็เป็นของสามีเขาด้วย ยังไงต่อ นะครับผม ขึ้นขั้นตอนไม่สนใจค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องต้องตามระบบการกฎหมายถูกต้องแจ้งความไปเลยนะครับผม แล้วยังไงต่อเงินกว่าจะได้5 ล้าน FC เป็น FC ยอมไหมผมถามมายอมไหม FC อ่ะคนไหนโง่ก็ยอมไปก็เรื่องของคุณแต่ผมคนนึงที่ไม่ยอมละผมแจ้งความ เพราะฉะนั้นเรื่องญาติพี่น้องตัดไปได้เลย คุณมาอยู่ฟรีแล้วค่าน้ำค่าไฟก็จ่ายให้เหรอ จ่ายทุกอย่างให้อย่างดีอย่างนี้ไม่มีแล้ว เงินกว่าจะได้มาแสนลำบาก กินข้าวที่จะไปร้านอาหารเนี่ยคิดแล้วคิดจะกินดีไหมวะ เราต้องเก็บเงินนะต้องกู้เงินเข้ามาก่อนกว่าจะได้เงินมาสร้างบ้านได้เป็นไงไฟไหม้เป็นไง FC แล้วไฟไหม้เป็นไงบ้างอะแล้วจะมาเกรงใจเหรอนี่ดูเนี่ย เกรงใจเหรอ ไฟไหม้หมดเลยน่ะ คุณจะเกรงใจทำไมเกรงใจพระแสงอะไรไม่ต้องเกรงใจ จัดการเลยครับผมจัดการเลย นะครับผมจัดการเลยแจ้งความเขาต้องรับผิดชอบเขามีที่นาที่ไร่เขาต้องขายมาให้คุณ คุณเข้าใจไหมเขาต้องขายมาให้คุณไม่ใช่ว่าโอ้เขาเป็นน้องชายนะไม่แล้ว ตอนที่เขาอยู่น่ะ เขาดูแลบ้านให้คุณไหมพอผมเห็นรูปภาพปุ๊บบ้านก็สกปรกมันอยู่ที่นิสัยสันดานคนว่าบ้านสะอาดหรือสกปรก FC ถ้าคุณอ่ะคุณไปอยู่บ้านคุณคุณก็ทำความสะอาดเก็บนู่นเก็บนี่ทุกสิ่งอย่างใช่ไหมครับผม เป็นบ้านไม้และบ้านปูนครับอย่างดีเลยครับผม ทั้งสองอย่างเลย นะครับผม บ้านไม้ทั้งบ้านปูนด้วยผสมผสานกันมันไหม้หมดแล้วอ่ะปูนก็มันก็ต้องทาสีใหม่ทำนู่นทำนี่ทุกอย่างหมดแล้วมันไหม้ลามไปหมดเลยทั้งหลัง นะข้างหลังเป็นบ้านข้างหลังเป็นบ้านไม้เป็นห้องครัวอะไรต่างๆครับแล้วก็เป็นบ้านที่ลานจอดรถแล้วก็เป็นบ้านข้างบนก็เป็นไม้ด้วยอะไรต่างๆผสมผสานกลับกลายว่าไหม้หมดแล้ว แจ้งความอย่างเดียวไม่ยอม บางคนบอกว่ามันเป็นพี่น้องกันคุณชายอาจจะคุณรักคุณมากลวกรักน้องชายคุณมากคุณก็เอาธูปไปเทียนไปกราบไหว้มันซะนะครับเท่านั้นเอง เอาไปจากกราบไหว้มันซะแล้วคุณก็หาเงิน มาซ่อมแซมมาทำบ้านใหม่นั่นอะประกันก็ไม่มีคนไทยก็แปลกประกันน่าจะทำก็ไม่ทำ ทำประกันสักหน่อยก็ไม่ทำพอไฟ ไหม้บ้านมาปุ๊บเป็นไงต่อคุณชัยจะทำไงดีคะตอนนี้ จะทำไงดีอ่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรแจ้งความอย่างเดียว ตรงสุดๆค่ะจริงๆพี่ชาย น้องบุภาโอเค อยู่นครสวรรค์ใช่ไหมตอนนี้ผมอยู่ที่สุโขทัยนะครับเดี๋ยวแวะไปหาแล้วกันโอเคไหมบอกด้วย ตำแหน่งนะครับตอนนี้ผมมาทำงานที่สุโขทัยนะครับผมเดินสายอย่างเดียวตอนนี้ผมเดินสายอาทิตย์นี้ผมอาทิตย์หน้าผมก็ไม่ไหวแล้วกลับแล้วนะครับต้องทำงานที่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะไม่ใช่ว่าจะมาทำงานแค่เมืองไทยเฉยๆนะครับผมต่างประเทศผมก็รับนะครับเนาะ <coughs> เพราะฉะนั้น FC ประกันไม่แพงเลยนั่นแหละคือคนไทยไม่อยากเสียน้อยเสียยากไงประกันก็ไม่แพงไม่เป็นไรมันไม่เคยมันคงไม่เกิดอุบัติเหตุหรอกมันไม่เคยไฟไหม้หรอกประกันก็มี ทำไมไม่ทำ นิดๆหน่อยๆไม่จ่ายพอเล่นหวยจ่ายได้พอไปเล่นคาราโอเกะหรือไปเล่นคาสิโนคุณจ่ายได้แต่ประกันคุณไม่ยอมจ่าย ผลสุดท้ายเป็นไงบ้างโอ้บ้านไฟไหม้ สิ่งที่แก้ปัญหาก็คือว่าให้คุณเนี่ยแหละแจ้งความเอาผิดน้องชายคุณเท่านั้นน่ะแล้วน้องชายคุณมีที่ดินไหมมีให้มันขายไปแล้วเอาเงินนี้มาให้คุณซ่อมแซม คุณจำได้ไหมตอนที่คุณกินข้าวมื้อหนึ่งคุณต้องดูแล้วดูอีกว่ามันแพงหรือเปล่าไอ้ส้มตำนี่ร้านนี้แพงไหมจะกินได้ไหม นะครับผม พอคุณไปทำงานคุณต้องนั่งรถไฟไปทุกเช้า นะครับนั่งทุกเช้าคุณลำบากไหมหนาวก็หนาวร้อนก็ร้อนไปไม่ทันก็โดนด่าอีกหัวหน้าด่าอีกแล้วคุณทำทุกงานทุกวันทุกวันเพื่ออะไรที่บ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องแจ้งความอย่าไปยอม ยอมทำไม นะครับผม ยอมทำไมถึงเป็นน้องชายสุดที่รักของคุณคุณก็ห้ามยอม ถ้าเอาลูกเอาเมียมาอยู่พักอาศัยฟรีโอ้โหถ้าเป็นที่อื่นเขาให้ประมาณอยู่แถวแถวริมทะเลด้วยนะ10,000 กว่าแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างอ่ะ ไฟไหม้ก็ไม่รับผิดชอบไม่ไรเป็นไรครับพี่สาวพี่สาวมีเงินเยอะเป็นเมียฝรั่งเนาะก็ให้เขาสร้างใหม่จะบ้าหรือเปล่า ลองคุณไปทำบ้างอ่ะแล้วน้องสมมติคุณอยู่ที่นั่นคนเดียว แล้วน้องชายคุณอยู่ต่างประเทศน้องชายคุณก็ฟ้องคุณ มันของธรรมดา บางคนใจดีก็ใจดีสุดๆนะครับผมน้องชายน้องสาวมันเป็นน้องชายคุณชายอาจจะน้องชายคุณกลับบ้างคุณคิดกลับบ้างถ้าคุณมาเนี่ยแล้วคุณทำไฟไหม้บ้านเขาเขาจะเอาเรื่องคุณไหมเขาเอาเรื่องคุณแน่นอนอยู่แล้วแล้วคุณคิดว่า เขาจะใจดีกับคุณเหมือนคุณตอนนี้เหรอไม่แล้วคุณชายคิดว่ายังไงคุณก็ต้องแจ้งความ เพื่อให้เขาไปขายที่ดินที่ไหนก็ได้ของเขาสักหนึ่งเพื่อเป็นความรับผิดชอบเมื่อเขาอยู่กินฟรีแล้วในบ้านคุณ มีลูกด้วยอะไรต่างอยู่สุขสบายมีห้องอย่างดีมีแอร์ข้างในเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่าง เฮ้ยที่ไหนมีอีกอะไม่มี Only Thailand ญาติพี่น้อง แล้วคนไทยจบกับใครก็ญาติพี่น้องนี่ไฟไหม้นะคุณไฟไหม้นะเขาต้องขายที่มาให้คุณเพื่อมาอะไรมาซ่อมบ้านให้คุณแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยแล้วเขาต้องจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยเพื่อคุณกี่ล้านกี่ล้านไม่รู้อะเขาต้องจ่ายให้คุณ เข้าใจไหม FC เขาบอกโจรปล้น10 ครั้งยังไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาเรื่องน้องชายแจ้งความอย่างเดียว ทำไม FC ผมไม่เข้าใจเนี่ยทำไม FC ต้องยอมญาติพี่น้องต้องยอมทุกคนทุกอย่างแล้วตัวเองตายยังยอมเลยเพราะอะไรทำไมคุณไม่ทำเพื่อตัวเองบ้าง FC ทำไมคุณไม่ทำตัวเองบ้างเพราะอะไร ไอ้ลองบอกผมสักคำสองคำสิเพื่อชื่นใจที่ทำไมคุณรักญาติพี่น้องมากกว่าตัวเองจนตัวเองตายก็มี เนี่ยบ้านไฟไหม้เนี่ยคุณยังรักญาติพี่น้องอยู่เหรอ ไหนลองอธิบายว่าใครยอมบ้างเป็นใครยอมบ้างครับลองตอบสิ ใครไม่ยอมบ้างครับเขียนมาและใครยอมก็เขียนมา ผมอยากจะรู้ครับผมคนหนึ่งละที่ไม่ยอม ยกมือละไม่ยอมฟ้องอย่างเดียวไปขายที่ไหนขายที่มาขายอะไรแล้วแต่คุณจะมีหนี้สินแต่คุณต้องอะไรต้องซ่อมบ้านหรือทำบ้านใหม่ฟื้นฟูทุกอย่างแล้วเฟอร์นิเจอร์ต้องครบทุกอย่างเหมือนที่จ่ายไป โอเคไหม FC รักตัวเองให้มากๆค่ะ กำลังโมโหเรื่องไฟไหม้อยู่ค่ะพอดีเปิดเจอคนไทย <laughs> ฟังเพื่ออารมณ์ดีขึ้นบ้าง ไม่ยอมไม่ยอมคุณปาราณีหมอไม่ยอมคนนี้คนนี้ไม่ยอมคุณ สายตาไม่ยอมคุณ จิ ชานกบอกไม่ยอมคุณปาราณีไม่ยอมค่ะ จะยอมทำไมอ่ะ บ้านทั้งหลังอ่ะคุณคิดสิ FC คิดตอนที่คนลำบากไม่มีข้าวจะกินไม่มีอะไรก็ต้องทำงานโดนบีบบังคับจากหัวหน้าโดนด่าคุณคิดแต่กว่าจะบ้านสักหลังหนึ่งกว่าจะผ่อนได้จนแบบว่าเป็นชื่อของเรานะโอ้โหอย่างดีทุกอย่างคิดตัวนี้บ้าง FC ทำไมไม่คิด มาคิดว่าพี่ครับผมขอโทษนะครับ ผมพี่ก็มีสามีฝรั่งพี่ก็สร้างบ้านใหม่เนาะ มึงจะพูดง่ายๆขนาดนี้ได้ไง บ้านเว้ยไม่ใช่เป็นของเล่นหรือกาแฟแก้วหนึ่ง กาแฟแก้ว20 บาท30 บาทที่เมืองไทยบ้านนะเป็น4-5 ล้าน ใจอ่อนไม่ได้ FC ต้องฟ้องบางคนมันเป็นน้องชายถึงเป็นน้องชายก็ต้องฟ้อง เขามีทรัพย์สมบัติอะไรบ้างเขาต้องขายมาให้คุณ โอ้พี่ไม่อยากใจร้ายมันใจร้ายไม่ใจร้ายก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ทำตัวนี้คุณต้องจ่ายเองเอายังไงมี2ข้อให้เลือกข้อแรกคืออะไรนะครับผม ให้น้องชายจ่ายให้ ขอทรัพย์สินเงินทองมาเขาจะขายยังไงแล้วปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของคุณเขาต้องอะไรต้องทำให้ได้ เอาเงินมาใช้คุณ รักตัวเองนะยิ่งกว่ายัก ใจใคร นะครับอยู่เมืองนอก ทำงานแทบตายนะครับนะทำงานแทบตายเพื่ออะไรแล้วน้องชายบอกพี่ก็มีเงินเยอะกับผมไม่ ฟ้อง แจ้งความคดีอาญาเขาต้องรับผิดชอบทุกอย่าง โอเคไหม ไม่ใช่มารักแบบว่าญาติพี่น้องกันผมรักมากแล้วหนู พี่รักน้องมากนะ เห็นคนไปปลูกบ้านซื้อบ้านที่ดิน แต่งตัว คนเชื่อ คนชื่อไม่ได้ประจำขึ้นเครื่องบินอะไรนะกันไปมาว่าเลยไม่รู้ว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อคุ้มค่าหรือเปล่าเนาะถูกต้องทำแล้วมาอยู่ด้วยไม่ใช่ทำแล้วตายปุ๊บมาอยู่ไม่ได้ ทำแล้วมาอยู่ด้วยนะครับผม FC ที่อยู่ประเทศต่างประเทศเหมือนกันทำแล้วอ่ะผมแนะนำนะ ไม่ต้องให้ใครอยู่เลย อันนี้คำแนะนำผมนะ จ้างใครสักคนมาดูแล ติดกล้องไว้อย่างน้อยคุณก็รู้ละฉันอยู่ไม่ได้พวกเธอก็อยู่ไม่ได้จบ แล้วก็จ้างใครสักคนมาทำความสะอาดเหมือนผมอ่ะ ผมมีบ้านจังหวัดน่านใช่ผมก็จ้างฮะจ้างบ้านแม่ผมนะผมก็จ้างเขามาทำความสะอาดบ้านทุก เดือนสักครั้งสองครั้งพอแล้วยังดีกว่าให้คนอื่นมาอยู่เชื่อผม FC แล้วติดกล้องจ่ายค่าเน็ตติดกล้องค้างไว้ก็ดูว่าไอ้ใบหญ้ามันรกไปก็จ้างคนมาทำความสะอาดเหมือนเราอยู่ณตอนนี้ ผมแนะนำทำอย่างนี้นะ FC ผมแนะนำไม่ให้ญาติพี่น้องไปแตะบ้านเลย แล้วญาติพี่น้องแล้วสร้างบ้านเพื่ออะไรก็เพื่อตัวเองไงเพื่อเราไปอยู่ปุ๊บเราก็รักบ้านเราเราก็ดูว่าอ่ะหญ้ารกก็ จ้างคนไป 400-500 ไปตัดหญ้าอันนี้ทำความสะอาดใช่ไหมฉันให้เธอ500เดือนประมาณ 1,000 บาท 1,000 บาท ดีกว่าไหม ถ้าอันนี้พัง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 เราก็เห็นกล้องแล้วทำวิธีนี้ FC เทคโนโลยีตอนนี้มันสูงแล้ว FC ทำไป อยากเจอคุณใจอยากปรึกษาเรื่องสามีไม่ส่งค่าเลี้ยงดูบุตรหนูมีลูกกับสามีชาวเยอรมัน2คนตอนนี้อยู่ลำบากมากเลยอ๋อค่อยคุยมาทีหลังนะ add ไลน์ ID ผมมาทุกอย่าง FC add ไลน์ ID ผมมาถ้าคุณมีทรัพย์สินเงินทองต้องจ่ายแต่ถ้าคุณไม่มีและผมตรวจว่ามีผมฟ้องคุณแน่นะครับผมเพราะว่าผมจะมาใจบุญไม่ได้ว่าเอ้ยผมมีบุตรนะอย่างนี้ฟ้องให้ก่อนได้ไหมคุณใจไม่ได้ ผมต้องดูเอกสารด้วยทุกคนจะไม่เหมือนกัน ถ้ามีคุณมีเงินก็ต้องจ่ายถ้าคุณไม่มีจริงผมขอวิเคราะห์ก่อนเป็นไงบ้างไม่ใช่มาทุกคนมา 7-8 คนเป็น 10-20 คนผมต้องจ่ายก่อนเหรอผมไม่ใช่ว่า สมาคมสงเคราะห์นะ ผมก็ต้องดูเหมือนกันว่ามันลำบากจริงๆผมก็ต้องดูเหมือนกันนะครับไม่ใช่มาปีนึงต้องจ่าย 4-5 ล้าน6 ล้านเพื่อมาช่วยเหลือคนไทยแล้วใคร support ให้ผมอ่ะไม่มีผมมานั่งทำงานหาเช้ากินค่ำ ลูกน้องก็ต้องจ่ายไอ้นี่ก็ต้องจ่ายทุกอย่างไม่ได้ FC นะครับเป็นเคสกันนะครับเป็นเคสที่เขาเหลืออดเหลือทนไม่มีกินข้าวเหมือนเคสนั้นเขา เกาะวัดอยู่อาศัยวัดอยู่ฮะแล้วเขาเป็นเอดด้วยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับก็น่าสงสารเขาอันนี้โอเคเราทำให้เนี่ย แต่ไม่ใช่คุณมีที่ดินแล้วมีอะไรทุกอย่างแล้วจะมาขอฟรีไม่ได้นะครับผมต้องขายไปแล้วก็เอาเงินมาให้เราทำงานนะครับผมเนาะโอเคเพราะฉะนั้น FC เรื่องนี้ครับผมถ้านะครับผมบ้านของเรานะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องให้ใครอยู่เลยทำกล้องจับอย่างเดียว ตอนนี้กล้องมันไม่แพงหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็มี Wi-Fi คุณจะสามารถที่จะดู Wi-Fi ว่าห้องนี้เป็นสะอาดไม่สะอาดพอคนมาทำความสะอาดบ้านคุณก็สามารถเห็นได้คุณสามารถพูดจากกล้องอันนี้ไม่สกปรกก็ดูหน่อยสิอันนี้สกปรกทำที่ ดีกว่าจะให้คนอื่นมาอยู่นะผมแนะนำอย่างนี้นะ ดีที่สุด เข้าใจไหม FC เข้าใจไหมครับ อ่ะเข้าใจนะ ตอบด้วยนะครับถ้าเข้าใจนะครับเนาะกดรูปหัวใจแชร์ให้ผมด้วยนะถ้าเข้าใจแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องให้ใครอยู่เลย กล้องอย่างเดียว ใช้วิธีกล้องดูแล้วก็จ้างคนมาทำความสะอาดเดือนละครั้งพอแล้ว นะครับผมแล้วก็จ้างคนมาทำความสะอาดข้างนอกบ้านอีกครั้งหนึ่งเท่ากับคุณเสียเดือนละ 1,000 จบบาทนะจบเลย อ่ะ500ทำความสะอาดหรือจะให้มากกว่านั้นแต่ผมแนะนำว่าไอ้คนทำความสะอาดคุณก็ต้องดูกล้องด้วยว่าเข้ามาวันไหน คนที่ไว้ใจ เข้าใจนะคุณสิริมนนานาเคลเลอร์เข้าใจนะคุณ สุพนีเข้าใจค่ะ นะคุณ นงชนนะถ้าผมพูดผิดอ่านผิดขอโทษนะจริงค่ะนะครับแนะนำว่าให้ติดกล้องเดียวไม่ให้ใครมาพักอาศัยบ้านคุณ นะครับ และถ้าเราโทษตัวเองดีกว่าไม่ใช่ว่าคนนู้นคนนี้มาพักอาศัยเราไม่รู้ว่าเขาเอาใครมาบ้างเขาขายยาหรือเปล่าก็ไม่รู้อาชีพเราไม่รู้ญาติพี่น้องเราเป็นไงบ้าง <coughs> สวัสดีค่ะจากพัทยาค่ะนะครับผมเราไม่รู้ว่าเขาขายยาหรือเปล่าเพราะฉันเอาความปลอดภัยที่สุด บางคน FC นะครับญาติพี่น้องมาเต็นมันไม่มาคนเดียวโอ้คุณชัยมาจากประเทศไหนธงชาติจากประเทศโปแลนด์หรือเปล่านี่คิดว่าเข้าใจค่ะนะครับผม บางคนเอาญาติพี่น้องมา10 กว่าคนแล้วคุณไม่รู้เรื่องเอาญาติพี่น้องเมียมาไอ้น้องชายเราแล้วเอาญาติพี่น้องเมียมาอยู่ด้วย มาอยู่ทำงานที่เช่นกรุงเทพใช่ไหมเข้ามาอยู่ด้วย 7-8 คนจะบ้าหรือเปล่าบ้านคุณไม่ใช่ที่พักอาศัย คนที่ญาติพี่น้องคนอื่นนะอินโดนีเซียนะครับสวัสดีครับผมใช่จริงๆค่ะคุณชัยเพราะฉะนั้นไม่ให้เข้าบ้านเรานะครับบ้านครัวกว่าคุณจะมีบ้านหลังนี้ว่าแทบตายนะครับแทบลำบากเพราะฉะนั้นไม่ต้องให้ใครเข้าบ้านเราเลยตัดสินแก้ปวดหัวอะไรต่างจบแค่ค่ามาทำสะอาดกับ มาดูแลเกี่ยวกับ ทำความสะอาดหญ้าอะไรต่างๆอันนี้งานหนักใช่ไหมหรือจ้างเขาไปเลยว่าทำความสะอาดบ้านหญ้าเดินตัดหญ้าเลยนะก็มีเครื่องตัดหญ้านะครับสบายไม่ต้องใคร มาพักอาศัยปวดหัวแล้วบางคนก็นิสัยเสียอีกพอย้ายไปปุ๊บมันเอาข้าวของไปหมดเลย เช่นตู้เย็นทีวีมันยกไปหมดเลยก็ของผมอ่ะพี่สาวของผมอ่ะมันเอาไปสรุปว่าคุณทำให้ใครทำให้ญาติพี่น้องแล้วขนข้าวของไปหมดเลยเพราะฉะนั้น ไล่ออกไปเลยครับผม ไม่ได้เห็นกับตัวนะไม่ได้เห็นกับตัวนะแต่กว่าคุณจะได้เงินตัวนี้มานะครับผมและถ้าเสียอะไรเสียอะไรพังตู้กระจกพังอันนี้พังอันนี้ร้าวใครเป็นคนจ่ายคุณต้องเป็นคนจ่ายนะไม่ใช่ญาติพี่น้องคุณเพราะฉะนั้นไล่มันออกไปเลย ผมพูดตรงๆเลย FC นะ พูดตรงๆเลยนะครับผม ตอนนี้คุณชัยอยู่ที่ไหนตอนนี้ผมอยู่ที่สุโขทัยครับมาทำงานที่นี่ครับคืนนี้นะคืนนี้นะ พรุ่งนี้กลับแล้ว ใครอยู่ที่สุโขทัย นัดทานข้าวได้นะครับผม <laughs> กับทีมงานผมมาทีมงานนะครับผม4คนนะ มาทีมงาน4คนนะผมบอกว่าผมไปกับทีมงานนะครับไม่มีทีมงานไม่ไปนะครับผมเพราะเรามาทำงานที่นี่นะครับเนาะ โอเคไหมเพราะฉะนั้น FC เหมือนที่ผมพูดว่าเราไม่รู้ล่ารู้หลังว่า น้องชายแล้วเมียเขานิสัยเป็นไงบ้างนะครับผมพอเอาเมียเขามาอยู่ด้วยมีลูกแล้ว4คนแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาคนนี้มาอยู่เอาคนนี้มาอยู่เอาคนนี้อยู่กลับกลายว่าทุกคนมาพักอาศัยบ้านคุณแบบฟรีๆหรือน้องชายเอาเงินเข้ากระเป๋าเขาด้วยแบบอ่ะฉันให้เธอเช่าตรงนี้นะให้เธอเช่าตรงนี้ให้เธอเช่าตรงนี้นะ มันก็เป็นไปได้ เงินเข้ากระเป๋าอีกพอพังใครเป็นคนจ่ายอ่างอาบน้ำพังค่ะพี่สาวอ่างอาบน้ำพังใครจ่ายคุณจ่าย พี่สาวอันนี้พังนะห้องเตียงพังใครจ่าย พี่สาวจ่าย นะครับผม แวะไปพิษณุโลกด้วยนะคะคุณชัยไปกับพระพ่อพระพุทธชินราชครับถ้ามีเวลาจะไปครับผมเพราะงานติดมากผมอยากเคลียร์งานประเทศไทยมันจบจากนั้นผมมีงานที่เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์แล้วก็เออร์สไลวีนแล้วก็อังกฤษอีกที่ผมต้องเคลียร์และประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกที่ผมต้องทำงานติดไปแล้วครับตอนนี้ ติดนะครับใครมีปัญหาไม่ใช่ว่าคุณชัยมาอยู่ประเทศไทยแล้วไม่มีงานรับงานเหมือนเดิมนะครับผมเรามีทีมงานที่ต่างประเทศนะ คุณชัยพูดตรงชัดเจนดีมากคนไทยขี้เกียจขี้สงสารขี้สงสารเพื่ออะไรขี้สงสารเพื่อเขาแล้วเขาสงสารเราไหมไม่สงสารใครเป็นคนจ่ายเราเป็นคนจ่าย นะครับผม เราเป็นคนจ่าย ไม่ใช่เขา คุณ FC ลืมตาได้แล้วกล็อกกล็อกกล็อกตื่นกันได้ยังเนี่ย เข้าใจไหมตื่นกันได้ยังทำด้วยตัวเองได้แล้วไม่ใช่ว่าคุณจะให้ญาติพี่น้องอย่างเดียว พอตายมาเป็นไหมแย่งกันทุกสิ่งอย่างแย่งอย่างเงินอย่างเดียว ผมเป็นน้องชายผมเป็นน้องสาวหนูเป็นน้องสาวอันนี้พี่ชายช่างมันสิคุณทำเพื่อตัวเองทำให้ลูกให้เต้าคนนะจุดประเด็นของผมคือว่าคุณทำเพื่อตัวเองแล้วทำเพื่อให้ลูกเต้าโอเคถ้าเป็นลูกสาวลูกชายอยู่ไปเถอะนี่คือลูกของคุณแต่ญาติพี่น้องน้องชายน้องเขยน้องอะไรต่างหาก ตัดหารปล่อยวัดไปเลย ถ้าไม่มีลูกก็เหมือนที่ผมพูดว่าติดกล้องเอาจ้างเขามาทำความสะอาดเอาแล้วทำความสะอาดอาจจะตัดหญ้าทำความสะอาดเท่านั้นพอละอย่างอื่นไม่ต้องทำ คุณสิริมรบอกพูดถูกต้องเลยค่ะชอบ มันก็ต้องทำอย่างนั้นนะ FC ถ้าคุณไม่ทำตัวเองทำเพื่อใครอ่ะ ถ้าแม่ไม่อยู่แล้วตายไปแล้วคุณก็จะให้ลูกสาวลูกชายอยู่นั่นเถอะบอกไม่เอาใครอยู่บ้านนะลูกนะเอาแค่แฟนหนูอยู่หรือมีสามีลูกอยู่ที่บ้านด้วยกันนะแล้วทำประกันซะหนูต้องจ่ายประกันค่าน้ำค่าไฟหนูต้องจ่ายหนูโตแล้วนะแต่นี่เป็นไงพี่สาวต้องจ่ายทุกอย่างเนี่ยไฟไหม้ค่าน้ำค่าประกันค่าอะไรต่างค่าน้ำค่าไฟต้องจ่ายให้ทุกอย่าง อะไรพังก็ต้องจ่ายให้หมดเพื่ออะไรแล้วเขามาอยู่ฟรีเพื่ออะไร เพราะฉะนั้น FC ทุกอย่างทำเพื่อตัวเอง คุณชัยพูดทุกอย่างค่ะขอบคุณมากที่ให้ความรู้คนไทยขอให้คุณชัยและทีมงานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะคะแวะมากับพระพุทธชินราชด้วยนะคะขาผมบ้านเกิดค่ะอ๋อโอเคถ้าผมมีเวลาผมจะไปนะผมไม่สัญญานะแต่ถ้าผมมีเวลาน่าจะผ่านนะน่าจะผ่านนะครับใช่ค่ะเพื่อตัวเองได้แล้วพูดถูกต้องมากๆเลยค่ะทุกวันนี้ไม่มีลูกน้องโทรมาขอให้หมด จะเซ็น ก็ทำไม่ได้ ไม่ต้องทำนะครับคุณสุภารีนะครับทำเพื่อตัวเองนะครับผมเนาะ ไม่ใช่จะให้เขาอย่างเดียวนะครับเขาคุณเป็นธนาคารเฉยๆคุณไม่ใช่พี่ เอาจริงๆนะใครที่มีเงินที่ต่างประเทศน่ะคุณเป็นธนาคารคุณไม่ใช่พี่สาวแล้วไม่ใช่ลูกแล้ว ไม่ใช่อะไรต่างๆผมตัดเลยคุณเป็นแค่ธนาคารธนาคารคือเนี่ยกดตีดเงินออกขอบคุณค่ะ bye bye เดี๋ยวฉันมีปัญหาคราวหน้าฉันมาหาเธออีกเท่านั้นน่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำเพื่อตัวเองบ้าง ไฟไหม้ใช่ไหมแจ้งความไปเลย มึงไปขายบ้านขายที่ดินแล้วแต่เอาเงินมาคืนจบ ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เอามาคืน แล้วก็ทำคืนทุกอย่างและค่าเสียเวลาด้วยค่าอะไรต่าง ที่คุณมาประเทศสมมติว่าคุณอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคุณต้องกลับมาที่เมืองไทยขอค่าเดินทางด้วยค่าเดินทางค่าเสียเวลาค่าอะไรต่างขอหมดเลย มันเสียเวลาไหมแล้วสามีคุณต้องมาไหมมาด้วยใช่ไหมขอเลย เคลียร์ไหม ทำที่ผมพูดทำที่ผมบอก ถ้าไม่ทำมาเกรงใจอีกคุณเจ๊งแล้วคุณจะมีปัญหากับสามีคุณด้วย เราต้องเอาตัวเองก่อนค่ะทำเพื่อตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างค่ะถูกต้องครับ พูด ถูกที่สุดค่ะ นะครับผมเพราะฉะนั้น FC นะครับตื่นได้แล้วนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจบกับพี่น้องได้แล้วจบผมจะบอกตลอดว่าไม่ใช่ว่าเราจะบอกว่าเฮ้ยเราตัวเองตัวรอดมันถูกต้องแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณรักแบบผิดๆเพราะคนไทยรักญาติพี่น้องแบบผิดๆทุ่มเทให้ทุกอย่างหมดเลยอยากได้อะไรให้มันเลยอยากได้อะไรให้มันไปนะครับ พูด ถูกทุกอย่างเลยค่ะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า ข้อผิดในดำเนินชีวิตของคุณ ดำเนินชีวิตของคน มากค่ะถ้าอ่านผิดขอโทษนะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น FC หลายๆท่านที่ผมดูผมอยู่เนี่ยแชร์ด้วยนะ แชร์ผมด้วยไม่ใช่ดูเฉยๆความรู้อะ FC เก็บไว้ทำไมแบ่งปันให้คนอื่นเขาเราตายไปเอาไปได้ไหมไม่ได้แบ่งปันให้เขาไปซะแชร์ให้เยอะๆจากนั้นปุ๊บคนอื่นเห็นผมน่ะเขาบอกอ๋อจะทำงี้อ๋อจะทำงี้อ๋อจะทำงี้อ๋อเข้าใจละอ๋อเข้าใจละประมาณนี้ผมอธิบายเพื่ออะไรเพื่อ FC ให้เข้าใจได้มีความรู้เพิ่มต่อไปใครจะฟังไม่ฟังช่างมันนะ ช่างมันนะครับแต่คุณได้ฟังปุ๊บคุณมีความรู้เพิ่ม ดีไหมล่ะคุณได้มีความรู้อ๋อสามีชีวิตต้องทำไงบ้างอ๋อเงิน pension ยังมีอ๋อเงินตัวนี้มีอยู่นะอ๋อฉันมีตัวนี้อยู่นะนั่นแหละ สำคัญที่สุด เพื่อตัวเอง เพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อผมผมเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งผมให้ความรู้ผมมีความรู้อยู่แล้วผมก็ให้ความรู้คนไป ผมตายไปผมเอาได้ไหมไม่ได้แบ่งปันไปความรู้เอาไป ให้เขาเอาไปเขาพัฒนาตัวเองให้มีความรู้เยอะๆเยอะๆเยอะๆมากๆผมภูมิใจนะผมตั้งมา12ปี FC ผมมีเยอะแยะมากมายทั่วโลกนะแล้วมีความรู้จากผมคนอื่นไม่พูดช่างมันผมไม่สนใจแต่ผมพูดเพื่อให้ FC มีความรู้เพิ่มต่อไปในอนาคต โอเคคลิปนี้เป็นแบบสั้นๆนะครับแล้วก็กรุณากดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับสวัสดีครับ